เราเดินมากันต่อครับสำหรับอมรีเกมมิ่งตรงนี้ครับ พยายามกระโดดเช็คดูอยู่นะ
ยังระแวงทางด้านขวามืออยู่นะสำหรับ Armory Gaming ครับผมยิงกับ SmackDown เมื่อสักครู่นี้พยายามกระโดดเช็คเลยแล้วเห็นอยู่ตรงนี้ปอเชสสะโขบออกไปเอดับอุ้ยแต่ว่าเขาลงไปปิดตำแหน่งพอดีแล้วเฮ้ยเห็น
อุ้ย ขอนิ่งๆส่งไปหนึ่งนัดแล้วมันไม่โดนเข้ากล้องตรงนี้บอกว่าเฮ้ยลงก่อนฮะ โอเกือบไปครับเมื่อสักครู่นี้ตอนเข้ากล้องครับดีนะที่ปอเชสยิงเมื่อสักครู่นี้พลาดไปครับ
ใช่ครับแล้วรู้แล้วตำแหน่งนี้มีผู้เล่นอยู่ครับผมโอ้ยแล้วเหมือนจะโดนยิงเคอมาจากทางด้านบนด้วยสำหรับทางด้านของ SmackDown ครับ
ใช่ครับแล้วตรงนี้บอสเซนขออยู่บอสเซนขอไปบอสเซนขอใส่อารันพีพีไปวัดหัวกันแล้วเข้าเต็มเต็มอารันพีพี โอ้ลดไปประมาณ70แล้วตรงนี้ครับ
โอ้ ต้องรีบถอยลงไปปั๊มยาเลยครับเหลืออีก3วินาทีครับ safe zone ใน phase ที่5กำลังจะเปลี่ยนครับผม โอ้และเสิร์ฟไปให้ทางด้านของ MITH ครับไม่ต้องเคลื่อนตัวไปไหนไกลครับ ตรงนี้โดนยิงสวนมานะสำหรับบอสเซนครับต้องถอยมาปั๊มยากันก่อนครับผม
ใช่ครับแล้วนี่ครับ FW ครับ Believe ครับเคลื่อนตัวกันมาเป็นที่เรียบร้อยครับ อุ้ยแล้วนี่ตัดภาพมาที่เซอร์คัสอีสปอร์ตครับโอริมปัส มองขึ้นไปหาด้านบนอยู่ตรงนี้ยังไงขอไป1 2 1 2ไม่มี damage ติดไฟครับแล้วตรงนี้นัดที่3เข้าหัวแล้วเรียบร้อยต้องดาวเจคอบป๊อปปี้ดูไปโอริมปัส
น่าจะ reset กันได้ไม่มีปัญหานะน็อกในพื้นที่ปิดตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ high ground กว่าครับผมแต่ก็เสียน็อกไปนะทางด้านของเจคอบครับเหมือนจะน็อกไป2แล้วด้วยนะตรงนี้
แล้วตรงนี้ยังไงเคาะต่ออยู่ครับใส่ FWE Sport ครับโอ้โหเอาทุกทางจริงๆครับอีก5วินาทีครับวงในเฟสที่6จะเริ่มบีบแล้วนะคุณผู้ชมครับจำเป็นจะต้องเคลื่อนตัวเข้า safety zone กันครับ
ใช่ครับแต่ก็ระแวงกันด้านขวามือด้วยเหมือนกันและตรงนี้พยายามกดคอใส่อยู่สำหรับทางด้านของ MITH ครับตรงนี้มาสเตอร์พยายาม scope มองหาอยู่ครับผมเห็นรถจอดอยู่นะจะพยายามตัดล้อรถแต่ว่าไม่เห็นตำแหน่งของล้อครับ
ใช่ครับตรงนี้มาเจอตัวล่างครับเขามาประชิดเนินนี้แล้วครับ FWE Sport มาคนเดียวแล้วตามมาด้วย Believe ตรงนี้ริวซากิจะต้องยื้อเวลาเอาไว้เพื่อให้เพื่อนมาช่วยแล้วขับรถมาตรงนี้เสริมอีก2คนยังไงถ้ามีแกรนเนตลูกนี่ผมบอกเลยนะหลอมๆมาตรงนี้ยังไงปาโมโรตอฟออกไปก่อนครับ
อุ้ยแล้วโดนยิงมาจากทางด้านของ MITH ด้วยแล้วตรงนี้มิสเตอร์ออยมิสเตอร์ออยยิงมาอุ้ยแล้ว ไปพลาดครับผมแล้วปอร์เชไปน็อกเข้ากล้องได้แล้วคูดน็อกดาวน์บูโซนไปครับ
ใช่ครับตรงนี้มิสตาออยจะเดินหน้าต่อเลยหรือเปล่าแล้วปอเชตตรงนี้ไปน็อกดาวน์อะไรบีพีแล้วเก็บงานหน้าของครูซไปครับปอเชตตรงนี้ส่งแกดเจิตออกไปก่อนแล้วหูมันวิ่งวิ่งอยู่ต้องพีออกขวามาได้ยังไงแล้วไปหน้าของปอเชตเก็บงานแล้วของคนที่สแวักไปเรียบร้อยครับสแม็กดาวน์จากเกมอันดับที่5แล้วมาสเตอร์ไปน็อกลิสกิมาได้แล้วบอสเตเดี๋ยวมาสเตอร์กลับขึ้นมาแล้วบิลิฟโดนน็อกดาวน์โดยโลกนั่นมาแล้วโอริปาตรงนี้เก็บงานลิสกิแล้วก็บิลิฟออกไปตรงเลมาสเตอร์ถูกทางหน้าของ Ezqelusia เก็บงานไปเรียบร้อยครับ
คนสุดท้ายตรงนี้ยังไงดีครับผมแล้ววิ่งออกมาแบบ
แล้วตั้งเตะ เรียบร้อยครับมิสเตอร์ออยเก็บงานบอสเฟนออกไปครับ SW Sport จบเกมไปอันดับที่ 4 ครับ 3 ทีมสุดท้าย MITH Armory Gaming และ Circus E Sport กันแล้วตรงนี้ยังไง fight กันต่อแบบเดือดเดือดเจคอบส่ง grenade ไป2ลูกแล้วสเปย์ตามแกลเนตยังไม่แตกก็โดนไปครึ่งหลอดแล้วสเปย์ไปเป็นทางด้านโอดิปัสแล้วเจคอบมาได้ก่อนเกือบน้องเหมือนกันแล้วเรเยนเลือกกับปิ๊บปิ๊บน่าจะเหลือแค่1เท่านั้นครับ
โอ้ แล้วขวามือตรงนี้ยังไง Ezqelusia ตัดสินใจวัดคมเลยแล้วกันแล้วน็อกมิสเตอร์ออยไปได้แล้วเจคอบน็อกไปหลายรอบแล้วนะไหลตายไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม Ezqelusia ต้องปั๊มยากันมาขึ้นมาก่อนครับ
ใช่ครับตรงนี้ Ezqelusia ตัดใจเก็บงานมิสเตอร์ออยแล้ว grenade ของโอริปัสโดนมาเจ็บอยู่เหมือนกันแล้วนี้โรนันไมวัดคมมากแล้วเป็นทางด้านโอริปัสตอนนี้กว่าน้องหน้าของโรนันไมไปแล้ว Ezqelusia ตรงนี้ยังไงขึ้นหินมายิงทางด้านของเอสเรเยสไปแล้วตรงนี้ธนวัฒน์ทีเอไปด้านของ JKR แล้วเก็บงานออกไปเลยแล้วเหลือคนสุดท้ายยังไง Ezqelusia เลือดเหลือ2 Ezqelusia กับโอลิมปัสนะคุณผู้ชมโอ้โหต่างคนต่างนี่อยู่มีแค่ smoke ที่ขั้นกลางแล้วเป็นทางด้านธนวัฒน์ทีเอสปิดงานให้สคาริสปอร์ตจากเกมไปอันดับที่3ครับแล้วน่าจะ reset ด้านของโรนันไมขึ้นมาได้แต่ว่าอมริเกมมิ่งมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เดินมากันต่อเนื่องเลยครับรู้ว่าเขา fight กันอยู่ไม่มีเวลาให้พักและตรงนี้ blue zone ใน phase ที่ 7 กำลังจะเริ่มบีบแล้วด้วยในอีก 30 วินาทีครับต้องรีบ reset ทางด้านของโรกนันกันขึ้นมาก่อนแล้วตรงนี้ปา grenade ออกไปใส่ smoke นะว่าแต่ไม่มีใครอยู่ครับ
ใช่ครับแล้วตรงนี้ยังไงกันต่อเดินหน้าลุยมาทูเคซี่เป็นธนวัฒน์ทีเอสยิงกดมาแล้วยังไงสเปนสวนเข้าไปแล้วเป็นธนวัฒน์ทีเอสน้องด้านของทูเคซี่ไปธนวัฒน์ทีเอสตรงนี้ยังไงปอเชสคนสุดท้ายจะเลือกได้ยังไงวิ่งหลบเข้าไปหลัง smoke ก่อนครับแล้วตรงนี้โลกนันมาตัดสินใจเก็บงานทูเคซี่แล้ว10 kill ของ MITH เข้าไปแล้วครับ
และคนสุดท้ายตัวนี้ปอเชและธนวัฒน์เทียนปาเกเนตและ
โอ้โหเรียบ
grenade ของธนวัฒน์ทีเฮชครับปิดงาน MITH ได้กินไก่ในเกมที่ 3